อยู่กับเด็กหญิงอภิชยาสันติปาตีครูอยากจะถามความรู้สึกในการที่เธอได้เข้าเล่นปัญจศีลัตตอนที่อายุยังน้อยๆอยู่ตอนนี้เธออยู่ป.1 แล้วเธอมีความรู้สึกยังไงในการเล่นปัญจศีลัตครับ
สนุก แล้วก็อยากเล่นทุกวัน
อ่าฮะเล่นแล้วได้อะไรครับปัญจศีลัต
เหมือนออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยป้องกันตัวได้ไหม
แบบ
แล้วเวลาเล่นเสร็จแล้วเวลาไปอยู่ที่ห้องเราใช้วิชาที่เรียนมาปัญจศีลัตไปแกล้งเพื่อนหรือเปล่าครับไม่แกล้งใช่ไหมครับแล้วเราจะเอาปัญจศีลัตที่เรียนมาไปใช้อะไรได้บ้างเอ่ย
ไปเล่นกับบังที่บ้าน
อ๋อไปเล่นกับบังที่บ้านใช่ไหมครับแล้วมีความคิดว่าจะติดทีมชาติปัญจศีลัตไหมอนาคตใช่ไหมครับอินชาอัลลอฮ์ด้วย
อินชาอัลลอฮ์
อ๋ออินชาอัลลอฮ์สู้
ยาเต็มทีวี
<laughs> ไม่ใช่สู้ตายสู้ตายไม่ใช่เต็มทีวี <laughs> มั่วจริงเลยโอเค
ดูตาย
สู้ตายสู้ตายไม่ใช่เต็มทีวีโอเคสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์